ทรงพระเจริญ 28 กรกฎาคมประชาพัก ถวายรักบดินทร์ปิ่นสวรรค์ ทับเป็นศูนย์รวมใจไทยนิรันดร์ ตราบชีวันเทิดทะทศมิน พระทรงธรรมนำไทยวิไลเลิศ องค์ประเสริฐกรุงรัตนโกสินทร์ บรมรัชจักรีศรีแผ่นดินธรณินไทยพิพัฒน์สวัสดี เฉลิมพระชนมพรรษามาบรรจบ ศิรานพน้อมองค์พระทรงศรีสักการะราชวงศ์องค์จักรี พระภูมิทศราชปราชราชัน ทศมินจอมราชะพระผู้ให้ ทรัพย์ไทยสาธารณสวรรค์ เพื่อประโยชน์มหาชนผลอนันต์พระจอมฝันทรงพระราชทาน ใต้ร่มโพธิสมภารประการถิ่นธรณินสยามไทยเลิศไพศาล รัตนโกสินทร์ถิ่นวิมานโลกกล่าวขานแซ่สองก้องโลกา พระบารมีรัตนกษัตริย์ชาติทรงครองราชปกเกตไทยในแหล่งล่าทศพิธราชธรรมล้ำเลิศมาเทิดศรัทธาพระองค์ทรงประทาน อัญเชิญพระรัตนตรัยได้สำริดน้อมดวงจิตนฤมิตอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลดลบันดาลพระภูบาลทรงพระเจริญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายสุธรรมกิจไพบูลย์ทวี ร้อยกรองและไอเสียงภาษาไทย